ขุมทรัพย์คือธรรมภายในใจโจรมาอะไร อย่างนี้มาทำลายไม่ได้น้ำก็ท่วมไม่ได้อะไรทำลายไม่ได้นั่น นั่นเขาบอกไว้แล้วส่วนนอกจากนั้นหาความแน่นอนไม่ได้นี่ท่านบอก เราฟังสิเราเป็นลูกชาวพุทธ หูตาจมูกลิ้นกายเรามีจากกิเลสไปถลุงทั้งวันทั้งคืน นั้นกลับมาก็มีแต่มาบ่นเพ้อละเมอ เพื่อระบายทุกข์ต่อกันฟังมันจะระบายทุกข์อะไรมันขนทุกข์เข้าหูเข้าตาเข้าใจกัน คนนั่นก็กองทุกข์คนนี้กองทุกข์ใครระบายมามีความสุขความสบายพอจะยึดมาเป็นสิริมงคลเป็นความมุ่งใจตนจากกิเลสที่สร้างกองทุกข์ให้บุคคลถึงกับมาระบายนั้นมันไม่มี จะให้พูดว่าไงอีกเนี่ย มันดิ้นดิ้นกันอยู่อย่างนี้เหรอ กิเลสมันหน้าด้านกันทุกวันนะให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้นะเอาธรรมจับเราพูดอย่างอาถรรพ์ชาญชัยมันรู้อยู่จังๆในหัวใจนี่จะว่าไง ไปที่ไหนมันทุ่มมันแทงอยู่ตลอดเวลา แต่ว่า มันไม่ได้เหมือนเสี้ยนเหมือนหนามเหมือนหอกมาลาแทงถ้าจากนั้นมันหงายไปหมดแล้วแหละ พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็หงายเลยพระสาวก ท่านได้บรรลุธรรมหรือไม่รู้ แบบได้บรรลุก็ไม่ได้แล้วหงายเลยกิเลสฟาดเอาแล้วเลย แต่นี่มันรู้มันไม่รู้เห็นมันไม่เห็น อืมไม่สามารถที่จะมาเสียดแทงอันนั้นได้ธรรมชาตินั้นเรียกว่า ธรรมชาติหรือโลกุตระ ธรรมเหนือโลกแล้ว อันนี้มันก็ดิ้นอยู่ในวงของมัน แต่มันก็ทนเห็นทนดูไม่ได้จะว่าไงฮะ เขาเอาไฟเผากันก็เห็นอยู่แต่เราไม่ร้อนเขาก็เห็นอยู่นั่น จะว่าไง ความดีความชั่วมันเห็นกันอยู่ตลอดเวลามันปิดได้ที่ไหน มันบอกว่าที่ลับไม่มีในโลก ยิ่งกับธรรมเลยแล้วมีได้ยังไงไม่มี เห็นหมด นี่แหละพระพุทธเจ้าที่ว่าท่านว่าโลกวิทู ท่านรู้อย่างนั้นนำมาสอนโลกด้วยความรู้แจ้งจริงๆ พวกเราให้มีความ คัดค้านต้านทานเหนี่ยวรั้งกันบ้างนะจิตใจไม่งั้นกิเลสจะไปถลุงตั้งแต่นี้ถึงวันตายสร้างความชั่วได้มากขนาดไหน แล้วตกนรกนี่จะนานเท่าไหร่กว่าจะได้ฟื้นขึ้นมาจากผลแห่งความชั่วที่ตนทำในภพหนึ่งหนึ่งนั่นน่ะ คิดบ้างเถอะว่าอืมความดีเราทำนี่เพื่อความดีต่อเราจนกระทั่งถึงอนันตการถึงนิพพานเที่ยงคือความดี